เอ่อ กดดูได้ค่ะ อ่าอ่า
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเปิดตะกร้าให้นะคะ
นะคะ
ว่าสินค้าเรามีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ อ๋อ
โอ้
ทุกท่านเข้ามาเยอะ
อ่าขอบคุณ
ตะกร้าขึ้น
เลย
ทุกท่านนะคะที่เข้า
แล้ว
ค่ะ
มา
ขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว
โอ
อะไร
<laughs>
เค
คะ
ขอบคุณนะคะ
อ่า กด
ตะกร้า
นะคะ
ตะกร้าค่ะ
<chuckles>
ค่ะ อันนี้ก็คือหอยสังนะคะหอยสังนี่ก็คือ
ค่ะ
เอ่อ สังดียังไง สังคือ สังคือได้รับโอกาสนะคะ ถ้าใครได้บู-บูชาสังอะค่ะ
ค่ะ
อันดับแรกก็คือต้องศรัทธาก่อนนะคะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้สังเนี่ยเขาเป็นของมงคลทนสิทธิ์ค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวนะคะ
ค่ะ
มีฤทธิ์ในตัวนะคะ
ค่ะ สิ่งใดลบล้างไม่ได้นะคะนอกจากกฎแห่งกรรมนะคะ
อ่า อ่าใช่ต้อง ต้องลองค่ะ
ค่ะอันเนี้ย
ลอง ลองนะคะ ลองครั้งแรกแล้วลูกลูกค้าจะติดใจอะค่ะ
ค่ะ
อ่า
<chuckles>
มาบ้านสังนี้เอ๊ะติดใจยังไง
อืม
ก็คือว่าเราไปบูชาเสร็จเนี่ย เราไปขอพร ขอการของานใช่ไหมคะ แล้วลูกแล้วลูกทุกท่านเนี่ยก็จะได้ผลกลับมาเป็นอัศจรรย์อ่า
ค่ะ เป็น เป็นการดึงดูดสิ่งที่ดีให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะอืมค่ะ
ใช่ ลองดูอืม บางท่านอาจจะ เฮ้ย ราคาอาจจะสูงไปไหม อะไรเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วไม่สูงเลย เพราะคุ้มที่กับที่ลูกค้าบูชาไปนะคะ ต้องลอง
ค่ะ <chuckles>
ลองดูค่ะ เนี่ยค่ะ มีหลายราคามากค่ะ ตั้งแต่ สองร้อยเก้าสิบเก้า ไปถึงหลักเป็นหมื่นก็มีนะคะลูกค้านะคะ
ค่ะ
อืม ลองดูค่ะ
อ่าแต่แต่ละขอนก็จะมีลักษณะพิเศษหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะอ่า
อืม เขาจะเกิดโดยธรรมชาติจะไม่จะไม่เหมือนกันนะคะอ่า
เกิดจากธรรมชาติค่ะ ก็จะมีแค่หนึ่งเดียวอ่าถ้าชอบสนใจมาเลือกได้ที่นี่ก็ได้นะคะอืม
มาที่นี่ก็จะมีให้เลือกหลากหลายนะคะ
ค่ะ
หรือลูกค้าที่ยังไม่สะดวกมาก็
ค่ะ
inbox มาได้หรือ
inbox มาได้นะคะหรือ
หรือกดในตะกร้าเราได้นะ
สั่งในตะกร้าได้นะคะ
อันนี้คือสังออสเตรเลียนะคะ ที่หนูถือเนี่ยนะคะ นี่ค่ะ
อันนี้ก็เป่าได้นะคะเดี๋ยวพี่นวลจะเป่าให้ฟัง <laughs> อาจจะดูใหญ่แต่พี่นวลเป่า
เป่าได้เป่าได้ นี่ค่ะ อืม
เดี๋ยวพี่นวลเป่าให้ฟังได้นะคะ
เป็นสังเป่านะคะ
เป่า
การเป่าสังนะคะ สอนเป่านิดนึงค่ะ เราก็เม้มปาก ไม่ให้ลมออกข้างนะคะ อย่าอมลมนะคะ ถ้าอมลมน่ะ ลมจะออกข้าง เสียงสังลมอาจจะไม่เข้าไปตรงๆนะคะมันจะออกข้าง
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ เราจะเหนื่อยนะคะ
ค่ะ อืม
คุณแอล
ค่ะ <chuckles> จะเดี๋ยวคุณอยากจะฝึกเป่าในโอกาสต่อไปแล้วรับปากว่าเป่าเป็นแน่นอน
อ่า ต้องฝึกเป่าใช่ค่ะ คือคือไม่มีใครเป่ามาเป็นตั้งแต่เกิดหรอกค่ะ
เบามาก
ค่ะ
เราต้องมาฝึกนิดนึง บางท่านนี่จับปุ๊บ
ค่ะ
ดังเลย
ค่ะ <chuckles>
ได้เลย
โอเค เสียงชัด
ว้าว พอเอาจริง ไม่ดังละ
อ่า เดี๋ยวต้องเปลี่ยนอันใหม่อันอันอันมัดขออันข้างหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้พี่ฝึก ฝึกมาแล้วแหละ
ฝึกมาแล้วอันอันมีอันข้างหลังอีกมัดอันเอาก่อนข้างหลังนะคะอ๋อดังแล้วดังแล้ว
คือสังวันนี้ต้องบอกค่ะ บางทีตัวเขาใหญ่
ค่ะ
เราต้องหมุนนิดนึง
ใช้แรงเยอะต้อง
พอดีถ้าเราเป่าได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะรู้หลักของเรานะ
ค่ะ
อีกที
อีกทีดัง
เนี่ยเห็นไหม
เสียงสังดังเป็นเสียงเออแล้วคำว่าโอมนะคะหมายหมายถึงสิ่งที่ด
ก็คืออ่า ต้องเอาชนะก่อนเดี๋ยวเป่าให้ได้ก่อน
ี อ๋อ เอาเอาได้นะคะ
โอ้โห แม่กำไรก็บอกอยู่เมื่อกี้ว่า
อ่า
ฝึกก่อนฝึกก่อนจริงๆแล้วเป่าง่ายมากค่ะเนี้ย
ฝึกก่อนนะคะ ไม่เป็นไร โอ้ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเอาค่ะ
ถ้าเป็นของเรา เดี๋ยวก็ดังนะคะ เนี่ย เดี๋ยวก็ถนัดเองนะ
อืม
เนี่ยค่ะ สองพันบาทค่ะ ถ้าสนใจกดในตะกร้าได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เนี่ย
เท่าไหร่นะคะพี่นวลอันนี้เท่าไหร่นะคะ
สองพันบาทค่ะสองพันบาทนะคะใหญ่ด้วยค่ะยาวด้วยค่ะอ่าดู
สองพันบาทนะคะสองพันบาทนะคะอ่ะดูให้ดูกล้องนี้นะคะอันนี้สองพันบาทนะคะสั่งออสเตรเลียสั่งเป่านะคะที่พี่นวลเป่าเมื่อสักครู่นะคะอ่าสองพันบาทนะคะอืม
ค่ะ ต้องบอกก่อนค่ะ อันนี้คือเป็นสังอินเดียที่ใช้ในพิธีมงคลนะคะ
อ่า อัน ค่ะ
อันนี้ถามว่าเป่าได้ไหม เป่าได้
เป่าได้นะคะ
เป่าได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
นี่เป่าให้ฟัง
อ่า
ให้น้องมา
อืม
อ่ะให้มัดเป่าบ้าง
อันเนี้ย
อยู่ที่จังหวะ
อ่า
พี่นวล
อยู่ที่จังหวะ
ให้ให้มัด
เดี๋ยว
ด้วยนะ
เป่าบ้าง
มัดคุยมั่ง
ให้ให้น้องมัดเป่าบ้างนะคะพี่
อยู่ที่จังหวะ
หัดหัด
นวลเป่าแล้วเดี๋ยว
เอาตัวนี้ใช่ไหมคะ
ให้พี่นวลพักอ่าตัวไหนตัวไหนก็ได้ค่ะที่ให้น้องมัดเป่าน้องมัด
ตัวไหนก็ได้ที่หนูถนัด
สอบถามเข้ามาได้นะคะ
เป่าได้นะคะ
ลูกค้าค่ะ
ได้
อ่ะแปะ
ฝึกฝึก
เป็นการฝึกสังไปในตัว ฝึกเป่าสังไปในตัว เหมือนที่ลูกค้าแวะเข้ามาครั้งแรก สูบลมลึกๆค่ะ สูบลมเข้าไปลึกๆอืม
ขอใส่แว่นดูลูกค้านิดนึงนะ
อืม
อืม
ใช่ค่ะ อ่า อยู่ที่จังหวะค่ะ ไม่ต้องไม่
มีแต่แค่เรื่องอะไร
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องเอ่อ
ไม่มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ๊ะทำไมเป่าไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องอันนี้เลย เพราะเราต้องมีการฝึก ฝึกค่ะ บางท่านนี่สองชั่วโมงก็ไม่ได้นะ
ค่ะ
บางท่านนี่คือจับปุ๊บ
ค่ะ พี่นวลไม่ถ้าถ้าเป่าไม่ได้
ทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจแป๊บหนึ่งก็จะดังนะคะ
พี่นวลไม่ให้กลับใช่ไหมคะ
ถามที่น้องมัดเป่าเป่ามานานยัง
อ่าใช่ค่ะอืม น้องมัดเป่ามานานยังคะ เป่าสัง
ประมาณสองเดือน
ฮะ
สาม
ส่ง
อ๋อ เมื่อกี้ใช่ไหมคะ น้องเขาฝึกแป๊บเดียว อยู่ที่
ฝึกก่อนขึ้นไลฟ์
วิธีใช่ใช่เพราะว่าลูกค้าก็ต้องฟังจากคนขายใช่ไหมว่าสังเนี่ยเป่าได้จริงหรือเปล่า
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
น้องมัดทำงานมาสองเดือนแต่เพิ่งเป่าได้เมื่อสักครู่เนี่ยหยิบปุ๊บเป่าได้เลย
อืม เมื่อสักครู่ใช่ค่ะ
ไม่ยากเป่าไม่ยาก
อืม
ใช่
ถามว่าสองเดือนนะไอ้สองเดือนเนี่ยน้องมัดเพิ่งมาทำงานแต่เป่านะเป่าเมื่อสักครู่น้องเก่งมากเป่าได้เลยอ่า
อืม อ่า เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ สนใจนะคะ กดในตะกร้าดูได้เลย หรือว่าจะให้ดูขอนที่หนูถือก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
มาจับมาเลือก
อืม เนี่ยค่ะ
ดูได้เลยนะคะ
นี่ค่ะ
โอเคมีคนดูเจ็ดคนเอาแล้ว
เนี่ย
ไม่เป็นไรไลฟ์ไปก่อน
อ่า
ไลฟ์ไปก่อน
นี่แหละค่ะ
ค่ะ
หรือจะมีเป็นเบี้ยแก้ก็มีนะคะ
เอาเบี้ยแก้อยากอยากชมเบี้ยแก้อ่ะ
อืม เบี้ยแก้ใช่ไหมคะ
เบี้ยแก้อ่ะ
อันนี้เป็นเบี้ยเบี้ยพญาครู
อันอัน อันนี้คือเบี้ย พญาครูนะคะ
อ่า เนี่ยค่ะ
ค่ะ
จาก
ผ่านผ่านพิธีมานะคะอ่าจากที่ไหนนะคะ
เนี่ยค่ะ นี่นี่ อุดชมวลชนวนมวลสารนะคะ ของหลวงปู่หมุน
ค่ะ หลวงปู่มุนนะคะ
จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
จังหวัดศรีสะเกษ
ใช่ค่ะ อืม วัดบ้านจานนะคะ
วัดบ้านจานนะคะ
ก็จะเป็นการอุด มียา วาสนาจินดามณี
วาสนาค่ะจินดามณีค่ะค่ะ
อยู่ในนี้นะคะ มีแบบห้อยคอด้วยนะคะแต่อันนี้ไม่ใช่ห้อยคอนะ
นี่ค่ะ
อันนี้เป็นแบบ เป็นแบบ เก็บ
ตัวไหน
เบี้ย เบี้ยครูค่ะ ไว้บูบูชานะคะนี่ค่ะ อ่ะ
เหลือสามคนเลย
เอากด กดอะไรได้ยังไงคะ
อืม สาม
ตะกร้าค่ะตะกร้า
ไม่เป็นไร
แบบนี้แบบห้อยคอนะคะ
อืมอันอัน
เรามีเป็นแหนบด้วย เรามีจำหน่ายด้วยนะคะ
อืม อันอันเป็นแหนบก็แบบนี้นะคะ
แบบนี้คือแปดร้อยบาทค่ะ แปดร้อยบาทนี้แบบห้อยคอนะคะ
อันแบบแหนบ
ของมีจำนวนจำกัดนะคะ แบบนี้ กดตะกร้าไอ้นั้นนะคะ
อะไรคะ
ตะกร้าเบี้ยค่ะ
แปดร้อยบาทนะคะ ของมีจำนวนจำกัด อ่า
นี่นะ
อ่าใช่ค่ะ
แปดร้อยนะ
ใช่ ของ ของ ของพี่ขึ้นยังพี่
แล้วอันนี้อันนี้เป็นอ่าอันนี้
ของพี่กดยัง
ไม่ต้องกดไม่ต้องกด
อ๋อ
ใส่ตะกร้า
ให้ทักแชทมาใ
อ๋อได้
ค่ะให้ทักแช
ห้ทักแชทหน้า
ได้
ทมานะคะ
โปรไฟล์
อืม
ทักแชทหน้าโปรไฟล์นะคะนี่อ่าอันนี้
ให้ทักแชทมา อืม
อันนี้แบบไหนพี่
อ่าอันนี้เป็นอ่าแบบ
อันนี้คือ
อ่าธรรมดาแบบแบบไม่ได้อุดชนวนมวลสารนะคะ
นี้ค่ะ แบบธรรมดา อืมค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะ อันนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
อ่า
ก็เอาอีกตัวหนึ่งให้แล้ว
หลวงปู่หมุนนะคะ
หลวงปู่หมุนนะคะอัน
เอาอันนี้
หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่
แปดร้อยบาทค่ะ
อ่าอันนี้ให้แอลถือกล้องให้
อ่า อันนี้หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเบี้ยพญาครูตัวใหญ่ อันนี้เป็นตัวเล็กนะคะตัว
อันเดียวกับพี่นวลใช่ไหม
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ของที่บ้านคุณแม่กำไร ไปเข้าพิธีมาก็ไม่ต่ำกว่าสองปี ของปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ อันเดียวกันใช่ไหมค่ะนี่
สนใจก็ติดต่อได้ค่ะ
ค่ะ
กดเลย
อืมค่ะอันนี้นะคะ
อันนี้เป็น แต่ไม่ ไม่มีใน ในตะกร้านะ พอดีหลุดจองอยู่ หลุดจองอยู่นะคะ
อืม อันนี้เป็นรุ่นแรกนะคะอันนี้หลุดจองนะคะ
อ่า ค่ะ ในนี้ก็จะมีมวลสารเป็นผงพระ MahasangTh อยู่ในนี้นะคะ แล้วก็มี เอ่อ อุดเทียนชัย หลายอย่างอยู่ค่ะอยู่
ค่ะ
อยู่ในนี้นะ
ค่ะ
เป็นรุ่นแรกค่ะแล้วก็หมดแล้ว
รุ่นแรกนะคะ หมดแล้วนะคะอ่าใช่
อ่าที่ หลวงปู่ศิลาได้อธิษฐานจิตนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็มีแค่สองชิ้น
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
อันนี้มีมีสีสีหน้ากับสีทองนะคะอย่างละชิ้นสีสีสีเอ่อสีหน้าสีหน้าค่ะ
ไม่ อ่าใช่ไม่ไม่ สีนาคค่ะ สีนาคนะคะสีนาคอ่า
สีนาคนะคะ
นี่ค่ะ
สองชิ้นสุดท้ายนะคะ
หนึ่งพัน เอ่อ ห้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รุ่นนี้จะไม่มีโค้ดนะคะ เพราะว่า
อืม
เอ่อ หมด
หมด
เนี่ยค่ะ เหลือสองชิ้น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ อ่า ทางนี้มีไหม
ทางนี้อ่าทางนี้นะคะ
วิ
อ่าขอขอถืออันเดียวก่อนนะ
ลง
เห็นเขา
คะ
<laughs> เขาเออเขาเห็น
เห็นหมดอ่ะเขาเห็นหมด
<laughs> อันนี้นะคะ
เหลือสองชิ้นค่ะ
อ่าสองชิ้นสุดท้ายนะคะ
รุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่งนะคะรุ่นแรกอ่า
ขายดีค่ะ หมด หมดแล้ว
อันอันนี้ด้านหน้าเนี่ยอันนี้ด้านหลังนะคะอันนี้ด้านหลังอ่า
หลุดจอง หลุดจองจะเป็นหอยเลขหนึ่งนะคะ
อ่าอันนี้หอยนะคะ
ทำอะไรก็จะเป็นหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะเป็นหอยเลขหนึ่งนะคะ
เป็นหนึ่งเนี่ยนะคะ อ่านะคะอันนี้ด้านหน้าด้านด้านหลังรุ่นแรกนะคะ
อ่า ค่ะ ในมีอะไรอีกคะ อ่า มีสัง
อันนี้เรียกสั่งสั่งรถ
ตะกร้าอะไรคะ
อันนั้นอะไรอ่ะ
รถน้ำใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่รดน้ำค่ะ
อืมอันนี้อ่า
เป็นสังฟอสซิลนะคะ
อันนี้
ลูกค้า
อ่า
แปด เออ สี่ครึ่งแปด เอ้ย สี่ครึ่งห้า เนี่ยค่ะ อ่าโชว์ค่ะ
สี่ครึ่งห้า
อืมโชว์ค่ะอันนี้คือสั่งรดน้ำนะคะอันนี้พิเศษนะคะมีมีฟอสซิลนะคะรุ่นนี้อันนี้มีฟอสซิลอ่า
อ่า เป็นสัง ฟอสซิลค่ะ ที่เขาตายแล้วก็จมลงไปในทะเลนะคะ
อืม
แล้วก็ไปไปคลุกอยู่ในทรายทะเลนะคะ
ค่ะ อ่าค่ะ
สีเขาก็เลยเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติเป็นธรรมชาตินะคะ นะคะ
ค่ะค่ะ
เป็นสีเหลือง
ค่ะ
มีคดด้วยนะคะ คดคดก็คือฟอสซิลนะ
ค่ะฟอสซิลฟอสซิลนะคะ
สังก็มีความเป็นมงคลอยู่แล้วทีนี้จมลงไปในทรายเนี่ย
ค่ะ
ไปดูด
อืม
ความเป็นมงคลเพิ่มขึ้นมาอีก
เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะก็จะ
ค่ะ ก็คือคูณสองเข้าไปเลยนะคะ
ค่ะ
ในตะกร้ามีนะคะ สองพันแปดร้อย เท่านั้นค่ะ
ค่ะ
สวยงามค่ะ มีอยู่สามขอน
สามขอนนะคะ
นะ กดดูได้นะคะมีหนึ่งสองสามเราจะใส่ไว้อ่านะคะ
อ่า อ่านี่ค่ะนี่ค่ะ มีฟอสซิลด้วยนะคะพิเศษ
นี่ค่ะ
อ่า ค่ะ
อ่า คือจริงๆแล้วอ่ะ สังอ่ะขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะชอบขอนไหนนะคะ ที่จะไปอยู่กับเรานะคะ
ค่ะ สั่งเลือกเจ้าของนะคะอ่า <laughs> ค่ะโอเคตรงนี้นะคะอ่า
อ่า อ่ะกล้องนี้กล้องนี้ อ่า นี่นะคะ
อ่า
สนใจก็กดได้เลยตะกร้าที่เท่าไหร่นะ
ค่ะ ตะกร้าที่
อืม
อะไรเนี่ยเหรอ
อ่าค่ะเราจะได้ไป
ค่ะตะกร้าไหนคะ
อันนี้อะไรอ่ะ
เราได้ไปต่อตะกร้าอื่นนะคะ
ตะกร้าที่แปด
สั่งรดน้ำอ่า
สอง อ่าสองพันแปดค่ะ
ไม่ใช่อันนี้อะไร
สองพันแปด
สองพันแปดจ้ะ
ค่ะ
ตะกร้าที่แปด
อันนี้ตะกร้าที่แปด
อืมตะกร้าที่แปด
ตะกร้าที่
นะคะ
นะคะตะกร้าที่แปดนะคะ
แปด
ค่ะ
อ่ะ
อันอัน
สวยงามค่ะเพราะว่า
ค่ะอันนี้ก็ทัก inbox มาได้นะคะทักทักหน้าอ่า
อ่า ได้
หน้าโปรไฟล์มาได้
หน้าโปรไฟล์นะ
อืม
เลย
คะหน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะคะ
ทีนี้คือเราอยู่ที่บ้านสังแม่กำไรนะคะ
ค่ะ
ทุกๆท่านบางท่านก็เคยรู้แล้ว แล้วก็เคยเข้ามาบูชาแล้วก็มีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บางท่านก็มีหลายร้อยขอนนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
เข้ามาบูชาแล้วก็หยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้
อืม บางทีก็
สังก็จะเรียกเพื่อนใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะพี่นวลลักษณะนั้นส่วนใหญ่ก็จะมาเรียกเพื่อนมาเพิ่ม
ใช่ๆเรียกเพื่อนรวกเรียกพี่น้องมา อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
บางคนก็ได้โชคได้ลาภแบบเป็นมหัศจรรย์ก็มี
เออค่ะ
แบบ
ค่ะ
ไม่ ไม่น่าเชื่อประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
<chuckles>
ไม่น่าเชื่อนะคะ
อืม ค่ะ
อืม ต่อไปก็จะเป็น
เป็นสังฟอสซิลเหมือนกัน
อ่า เป็นสังฟอสซิลอีกไซซ์หนึ่งค่ะ
อืม อันนี้นี่อันนี้
ใหญ่ขึ้น
อันนี้สีหายากนะคะอันนี้สีหายากสี
อ่านี่ค่ะ เป็นสีเทา
สีเทา
สีเทาคือเรื่อง
เรื่องการค้า
การ การงานการค้าคือ
อ่าเรื่องการงานการค้าค่ะ
ครบแหละค่ะ อยู่ในนี้แหละ
การงานการค้า
นี่
นำมาซึ่งสิ่งด
อืมค่ะ
ีๆอ่า
นี่ค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นสีสวยมากนะคะ
ค่ะ
ออกเทาเหลืองนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องเขาไปปักตะกร้าให้นะคะ
ค่ะ
นี่แหละ
อันนี้ตะกร้า
ห้าพันบาท เนี่ยค่ะในตะกร้าห้าพันบาท
อืม อันนี้ห้าพันอ่า ห้าพันบาทนะคะ
อันนี้ตะกร้าสาม
เพราะว่าสีสังเนี่ยแต่ละขอนจะไม่เหมือนกันนะคะ
อ่าเป็น ค่ะ
ใช่
จะให้เหมือนเดิมเหมือนกันไม่ได้นะคะ
สามพันห้า
ค่ะ
สามพันห้าไม่ใช่
อืม เนี่ยค่ะ
อันนี้
เนี่ยตะกร้าที่ห้า
ตะกร้าที่ห้าเหรอคะ
ตะกร้าที่ห้าสามพันห้า
ไม่มีไลฟ์เฟซบุ๊กด้วย
อื ม
ไม่มีของพี่มีแต่
อืม
ค่ะ
ก็เลย
ตะกร้าที่ห้า
ตะกร้าที่ห้านะคะ
กลัวมันไม่ได้
สามพันห้า
อันนี้ตะกร้าที่ห้าใช่ไหม
สามพันห้าร้อยนะคะ
ปักหมุดให้หน่อยค่ะ
ปักหมุดหน่อยค่ะ สวยงามค่ะเนี่ย
ตะกร้าที่ห้าค่ะ
อืม เอาเราดูตรงนี้
ลูกค้าต้องการขอนที่เท่าไหร่ก็ หนึ่ง สอง สาม กดหรือ capture ดูได้นะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ
ช่องนี้นะคะ
ค่ะ
ทางนี้เขาย้อนดูได้นะคะ
ค่ะ
ย้อนดูได้นะคะ
ดูดูดูตรง ค่ะ
มีไหม
สวย นี่ค่ะ สีธรรมชาติของเขานะคะ
ค่ะ
สังแม่กำไรนี่
มันก็ยกอะไรไปเรื่อย
มีมา
อ่า
มีชื่อเสียง
โชว์
ค่ะ
ทำมานานแล้วค่ะ จะสี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ คุณแม่ก็ชอบในสิ่งนี้อยู่นะคะ ก็เลย
คุณคุณแม่ทำเองนะคะผ่านผ่านมือคุณแม่นะคะ
ออกมาแบ่งแบ่งปันอ่าใช่ค่ะ คุณแม่เนี่ยที่หนูจับนี่คือคุณแม่เลือกให้นะคะ
ค่ะ อืม
คือบางท่านนี่วันนี้อาจจะเข้ามาชมมาฟังก่อน
คดสังเต็ม
ค่ะ
นะคะ
ปาก
อ่า
เขาเรียกเต็มไหม
อืม อะไรนะคะ
ฮะ
คดสังเต็มปาก
อ่าโคตรสัง
สั่งเต็มปากอ๋อ
ได้ไหมได้ไหม
ค่ะ คุณทองล้นค่ะ
เขาเรียก
คุณทอง
คุณทอง
เนี่ยเห
ล้น
ล้น
รอชื่ออะไร
ทองล้น
คุณทองล้น
เหรองั้นนั้นหนูเปลี่ยนใหม่
อืม
เป็น
สั่งฟอสซิลคุณทองล้น
ทำไมคะ อืมเนี่ยค่ะ
อ่าทองล้นค่ะอืม
โอเคไหม
ค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักทายสอบถามเข้ามาได้นะคะ
สอบถามเข้ามาได้นะคะ อืม
คือที่นี่จะไลฟ์ทุกวันนะคะ
ค่ะ
จะเวลาเขาอาจจะไม่ตรงบางทีติดธุระ
อาจจะอาจจะมีบางวันอาจจะไลฟ์ทั้งวันก็มี
อ่า อืม
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
ทดลองระบบค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ทดลองระบบนะคะ สวยงามค่ะ เนี่ยค่ะ
เอ่อสี่ครึ่งห้า
สวยงาม
คุณแม่กำไรก็ศรัทธานะคะ คุณแม่กำไรก็ถวายจะสองร้อยวัดแล้วนะคะชุดสังแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ชุดสังแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าจะให้ที่วัดเนี่ย ให้หลวงพ่อท่านได้ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ
อืม
ส่งน้ำให้แก่
ไม่ใช้ทำพิธี
ได้ใช้ในพิธีต่างๆนะคะ
อ่าใช่พิธีต่างๆ จากน้ำผ่านสังนี่เป็นมงคลนะคะเนี่ย
ค่ะฟอสซิล ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในงานมงคลต่างๆค่ะ
อืม ได้ ก็เลยคุณแม่ก็เลย
ค่ะ
ถวายที่วัดไปสองร้อย
เป็นสีขาวสีแห่งความบริสุทธิ์ด้วยอะค่ะ
อ่าใช่ค่ะ ในเมืองไทยก็ไม่ต่างประเทศก็มีนะคะอ่า
ค่ะอ่า
ดูในเพจเราได้นะคะ ว่าคุณแม่ถวายสังไปที่วัดไหนบ้าง
อ่า ค่ะ
ไป
อืม
เอ่อ ทำบุญที่ไหนมาบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
นี่ไงไม่ขายเหรอ
อืม ดูค่ะ
อะไรเดี๋ยวสั่ง
<laughs> อันนี้เป็นชุดสังนะคะ แบบนี้
อืมที่สั่งอันนี้เขาเรียกนะมัง
มังสี
มังสี
มังสี อ่า
มังสี ถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยมังสี
มังสีก็มีจำหน่ายด้วยนะคะ
เขาจะมีสัง อ่า มังสีต้องมีมีสัง
อ่าวาง
มีมังสีแบบนี้นะคะ
ค่ะ มังสีแล้วก็มีจำหน่ายด้วยนะคะ
อืม ใช
จำหน่ายแยก
่
อืมค่ะ
อืมเนี่ยค่ะ อะไรคะ
สองหลักสาม
ยังค่ะ อืม ขอบคุณนะคะ สำหรับหัวใจนะคะ
ค่ะ
<laughs>
ขนาดสี่ครึ่งห้า
เพื่อที่ จะได้ให้เพื่อนๆเขาได้รับชมด้วยนะคะ
อื ม
เราก็แชร์ออกไปหรือเคาะหัวใจให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
กดหัวใจเคาะหน้าจอให้หน่อยนะคะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้าร่วมชม ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ อยากได้อันไหนก็ลอง เอ่อ ติดต่อเข้ามา อินบ็อกซ์มาได้ก็ได้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าในตะกร้าก็กดได้เลยค่ะ อันนี้เป็นงานเงินนะคะงานเงิน
อืม
เป็นสังฟอสซิลเหมือนกัน เป็นงานเงิน
ของฟอสซิลค่ะ
ลงยาสวยงามมากค่ะ จริงๆแล้ว
ค่ะ
ตัวจริงนี่สวยงามมากค่ะ
อืม ค่ะนี่ค่ะ
อืม อ่า
คุณทอง
อันนี้เป็น งานเงินนะคะ
อ่ะ งานเงินลงยา
อ่า งานเงินลงยานะคะ อันนี้เขาเรียกงานเงินลงยา อ่า ตรงตรงอันนี้คือโอมใช่ไหมคะ อันนี้
ค่ะ โอ้
เขาเรียกว่าอะไรนะคะโอม
ถือไปก่อนค่ะ
อุณาโลม
อุณาโลม
อุณาโลม อันนี้ก็จะเป็น
คือของที่แม่ของแม่เนี่ย
อ่าความมงคลยิ่งขึ้นไป
แม่ต้องทำไว้ทุก ทุกชุดนะคะ
นะคะ ครบ ครบ อันนี้คือทำครบ มีอุณาโลมข้างหน้า
มีหมดเลยค่ะพี่
ค่ะ
ที่เป็นสังเรียกมีหมดเลย
ค่ะ
อันนี้คืออันไหนวะ อ่าค่ะ
ของพี่
ลองลองเข้าอันนี้ให้หน่อย <laughs> ไม่รู้ว่าอยู่ไหนค่ะ
อืม
ไหน
สอบถามเข้ามาได้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นเป็นเบี้ยแก้เนาะ
เบี้ยแก้เบี้ยครูเบี้ยแก้แล้วเบี้ยครู
สี่ อ่า ที่ไม่ได้อุดชนวนมวลสารนะคะเนี่ยค่ะ
อืมค่ะ
เป็นตัวแบบนี้ สี่ร้อยบาท ส่วนอันนี้ที่อุดแล้ว เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ
อืมอันนี้คือ
ของมีไม่เยอะนะคะ